10 Minute Talks วันนี้นะคะ คลิปวันนี้ในอดีตบน TikTok สามารถนำมา rerun แล้วก็ repost ได้หรือเปล่า 10 Minute Talks วันนี้มาตอบให้นะคะ คุณสังเกตไหมคะว่าใน TikTok มันจะมีอะไรที่มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ support คนเล่นคนใช้งานได้มากยิ่งขึ้นนะ ถ้าคุณเจอข้อความนี้นะครูคีโอบอกได้เลยว่าครูคีโอดีใจด้วย เพราะว่าไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเจอข้อความนี้นะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าข้อความนี้จะเวียนมาให้ก็ต่อเมื่อคุณเคยโพสต์คลิปคลิปนั้นลงแล้ว ในวันนี้เมื่อ 1 ปีที่แล้ว หรือว่าในวันนี้เมื่อ 2 ปีที่แล้ว หรือว่าในวันนี้เมื่อ 3 หรือ 4 ปีที่แล้ว ในเมื่อมันมีวันนี้ในอดีตและสามารถโพสต์ได้ด้วยทำไมเราจะไม่โพสต์ ไปดูนะคะ ครูโคจะยกตัวอย่าง TikTok ของตัวเองแล้วกันนะ
เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของ TikTok นะคะ คุณจะเจอแถบเครื่องมือข้างล่าง มาตรงนี้นะ กล่องขาเข้า แตะเข้าไปเลยค่ะ เนี่ยคุณจะเจอตรงนี้เลยเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้นะ ก็คือว่าในวันนี้ นี่คือคลิปของวันนี้เมื่อปีที่แล้วนะคะ ให้แตะเข้าไปตรงนี้ โอเค ในเมื่อ อันนี้แตะลบทิ้งนะคะ เนี่ยคุณจะเห็นในวันนี้ของปีที่แล้วอย่างนี้นะ คุณสามารถโยกไปไว้ในที่ไหนก็ได้ที่คุณต้องการจะให้อยู่ เนี่ยคุณโยกอย่างนี้นะ ถัดมาแตะคำว่าถัดไป เนี่ย จะมีแฮชแท็กไว้ให้เลยว่าวันนี้ในอดีตนะคะ แล้วคุณก็ใส่ข้อมูลของคุณเลยใส่หัวข้อคลิปใส่แฮชแท็กให้เรียบร้อย แล้วก็แตะคำว่าโพสต์เท่านั้น คลิปก็จะถูก rerun แล้วก็หรือว่า repost ได้
ไปหน้าโปรไฟล์ของตัวเองนะคะ โอเค เนี่ยคุณจะเห็นไหมคะว่าเนี่ยข้อมูลแพงแอบดู krukeeoh ในโปรแกรม SVIP สอนตัดต่อคลิปความรู้ดูพรีเมียม ซึ่งตัวนี้เนี่ย เป็นในวันนี้นะคะ เนี่ยนะคะ วันนี้เมื่อปีที่แล้ว นะคะ อันนี้คือเรานำมา repost ได้ นี่คือตัวอย่างที่ krukeeoh ทำให้ดูนะคะ นอกจากนี้แล้วครูคีโอก็ยังทำตัวอย่างให้ดูนะ ก็คือว่าลอง repost แล้วก็ rerun ดู อย่างเช่นว่า 2 เทคนิคที่คุณจะต้องขโมยจากคนรวยตัวนี้นะครูคีโอก็แตะเข้าไป เนี่ยคุณก็จะเห็นเลยว่า เขาก็นำส่งนะคุณ ไม่ใช่ไม่นำส่ง เพราะว่าคุณจะเห็นว่าก็มีคนนะ มีทั้งมากด love แล้วก็มีคอมเมนต์ นั่นแปลว่าถึงแม้ว่าจะเป็นคลิปเก่า แต่เป็นคลิปที่เราสร้างและผลิตเอง TikTok ก็ยังนำส่งให้เรา นะคะเนี่ย krukeeoh ก็ลอง test มาหมดแล้วเนี่ยนี่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ทำคลิปมาตลอดแล้วก็มีการโพสต์คลิปลงเรื่อยๆในทุกๆวัน ตรงนี้จะเป็นประโยชน์มากๆเลย เพราะว่าอย่างน้อยเวลาถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มีเวลาทำคลิป เราก็ยังสามารถนำคลิปของวันนี้เมื่อปีที่แล้วมา rerun หรือว่า repost ได้ วันนี้ 10 Minute Talks ต้องไปก่อนแล้วนะ ถ้าสมมติว่า ใครที่มีคำถามอยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจความรู้ หรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการทำออนไลน์ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นมือใหม่ หรือว่าคุณทำมาแล้วสักพักหนึ่งแต่ยังไม่มีผลลัพธ์ คุณสามารถ inbox เข้ามาถาม krukeeoh ได้ในทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ หรือว่าใต้ไลฟ์นี้หรือว่าคลิปนี้ที่คุณกำลังฟังอยู่นะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน 10 Minute Talks สำหรับ EP หน้านะ โอเค EP นี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย